มาแบบคู่กันก็ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นได้เจอแฟนๆด้วยแฟนคลับของน้องเจนแล้วก็แฟนคลับของเราแล้วก็มีแฟนคลับของเราทั้งสองคนด้วย
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มาดูกันดีกว่าว่ามีสีไหนกันบ้างแล้วเราดูนะครับจะมีสีเป็น Spring Purple มี Spring Blue มี Pink แล้วก็มี Color Pearl แล้วก็มีสีให้เลือกนะครับตอบโจทย์มากคุณก็จะชอบสีแบบสีสดๆหน่อยหรือว่าจะเป็นสีพาสเทลหรือว่าจะเป็นสีเข้มสีที่เป็น และตรงนี้บอกเลยนะครับว่าที่ขวาเลยนะครับเหมาะกับผมที่มีความเป็นแล้วนะครับที่นี้นะครับจะมี สี่ ด้วยซึ่งเป็นไซส์ที่ผมชอบมากเพราะว่าคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง คุณมีความเซ็กซี่ใครที่เป็นเราก็จะลุคนี้ได้สวยสวยงามครับผม feel ดีนะครับเพราะว่า ของที่ เขาออกแบบ สาว คุณผู้ชายนะครับคุณผู้ชายก็สามารถผิวหน้าสบายแล้วก็หน้าก็มากเลยนะครับเพราะว่าส่วนที่สื่อมวลชนจะมีโอกาสได้มาลองสัมผัสพรีเมียม รุ่นนาฬิกาเราจะไปเพื่อนๆครับสามารถมาลองได้เป็นรุ่นดีหลายสีหลายไซส์แน่นอนก็จะเป็นของคุณผู้หญิงครับแต่ว่าไซส์ที่ น่าสนใจดูหน้าตาแล้วก็บางคนก็จะเป็นไซส์สีของเองนะครับตรงนี้เองเราจะเห็นว่ามี โชว์ตัวนะครับด้วยแล้วก็ในรุ่นที่เป็นเพชรเรเซอร์นี้เลยครับจะมีเพชรเยอะมากนะทั้งหมดรุ่น นะฮะจะมีเพชรทั้งหมด สี่สิบแปดเม็ด
สวัสดีครับ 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 สวัสดีเจนด้วยนะครับผม เป็นยังไงบ้างวันนี้ คนมารอเยอะเลยแฟนๆมารอเยอะมาก
ใช่ดีใจมากเลยค่ะ ที่แบบเห็นแฟนๆเยอะมากๆขนาดนี้จะได้แบบมาเห็นบูธ Longines ของเรานะคะน่ารักมากๆเลย
เนาะ ก็ก่อนอื่นอยากให้ทักทายพี่สื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆด้านหลังกันหน่อย
ข้างหลังก่อนเลยทั้งข้างข้างหลังข้างหลังสุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีภาษาจีน
ด้านบนด้านบน
translate
เออเดี๋ยว translate ให้เป็นล่ามเป็นล่าม
เออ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 ดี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 แล้วก็เออสวัสดีพี่สื่อมวลชนทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็เยี่ยมชมกันได้ตามสบายเลยนะคะ ถ่ายรูปกันได้นะคะ สีน่ารักมากๆเลยค่ะ
เจนครับ turn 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 translate into Chinese ครับ
เออเอาเป็นเป็นภาษาจีนเลยใช่ไหมคะ
ได้เลยได้เลย
ใช่ครับ我今天好好紧张，因为是第一次跟雪碧姐姐来来出来这里，然后很开心可以见到你们，希望你们喜欢呃这一次的 Pop Up Store 哦。
ไม่แน่ใจว่าผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเขาเขาส่งใจมาหาเราแล้วแต่เมื่อกี้มีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆกันแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็น่ารักมากเลยเนาะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
เนาะ
อบอุ่นมากเลยเนาะ
เขาน่ารักมาก
วันนี้ก้าวเหมือนแบบเปิดบ้านพาแฟนๆมาแล้วก็พาเจนมาด้วย
ใช่ค่ะ เปิดบ้านต้อนรับน้องสาวคนใหม่
ก้าวอยู่กับ Longines มากี่ปีแล้วอะ
เก้าอยู่มาปีนี้น่าจะเป็นปีที่ห้าแล้วค่ะ
ว้าว
ค่อนข้างเร็วมากๆเลยค่ะ ยังจำได้อยู่เลยว่าวันแรกที่แบบเอ่อเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Longines ก็คือมาเจอพี่โอเจออะไรแบบงานคนเยอะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยตอนนั้น ตอนนี้ก็คือแบบกลายมาเป็นอีกหนึ่งก้าวหนึ่งที่แบบโหก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วอ่ะก็เรียกว่าแบบเราก็รู้สึกอบอุ่น
แล้วใส่ในซีรีส์ด้วย
อ่า
ใช่ ก็เลยแบบดีใจมากที่ชวนมาแล้วก็เป็นงานแรกที่เราแบบคู่กันก็ตื่นเต้นมาก
ได้ตื่นเต้นได้เจอแฟนๆด้วยแฟนคลับของน้องเจนแล้วก็แฟนคลับของเราแล้วก็มีแฟนคลับของเราทั้งสองคนด้วย
กำลังจะถามเลยว่านี่เป็นงานคู่งานแรกหรือเปล่า
เป็นงานคู่งานแรก
จริงเหรอ
แรกเลยค่ะ
ว้าวเพราะฉะนั้นทุกท่านครับนี่คืองานคู่งานแรกเก็บภาพไว้ได้เยอะเลยนะเพราะว่านี่เป็นแบบเป็นเป็นจุดเริ่มต้นเลย
ใช่ค่ะ
นะครับก่อนที่ซีรีส์จะได้ on ด้วยหลังหลังจากนี้นะครับถ้าพูดถึง
ใช่ค่ะ
Longines อย่างเงี้ยเจนนึกถึงอะไรบ้าง
เออหนูจะนึกถึงความเรียบหรูอะค่ะ
อ่า
ดูดูเข้าถึงง่ายดูแบบใส่ได้ทุกวัยสำหรับหนูนะคะใช่
เหมือน Friend of Brand ของเราแบบนี้เลยไหม
สุดๆเลยค่ะเรียบหรูสวยแพง perfect เข้าถึงง่าย
ชอบการอวยกันเองแบบนี้มากเลยคือเอาจริงๆผมว่าถ้าเกิดเราพูดถึงพูดถึง Longines อย่างเงี้ย เราจะนึกถึงแบบนาฬิกาที่เมื่อก่อนเราโตมาเห็นคุณพ่อคุณแม่ใส่
ใช่ค่ะ
ดีไหมคุณพ่อคุณแม่มีมีมีใส่ Longines ตอนเราเด็กๆกันบ้างไหม
นะของหนูก็คือแบบมีจริงๆมีหลายหลายยี่ห้อหลายรุ่นเลยแต่ Longines เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนแรกที่หนูเก็บตังค์ซื้อเอง
หรอ
ตอนตอนสมัยเด็กๆตอนสมัยวัยรุ่นสมัยฮอร์โมนนี่แหละค่ะ
แล้วผ่านไปไม่กี่ปีเอง
นี่สิบสองปีแล้ว
นี่เราเราเราอย่าไปพูดเพราะว่าพี่ก็โตโตมายุคฮอร์โมนเหมือนกัน
โอ้ยจริงเหรอเราก็อยู่ยุคเดียวกันเราก็โตพร้อมกันนะ
เรา ใกล้ๆกัน แล้วเจนใหม่บ้างล่ะครับ
เจ็ดใหม่
เป็นยังไง
จริงๆก็จะเห็นเอ่อย่าจะใส่ค่อนข้างเยอะค่ะใช่
อ่าฮะ
แล้วก็เห็นพี่ก้าวใส่ด้วยใส่บ่อยมากสวยมาก
แก้วใส่เล่นซีรีส์ด้วย
ใช่ค่ะเล่นซีรีส์
ใส่ใส่เรือนไหนที่เล่นอ่ะรุ่นไหน
ก็จะมีหลายเรือนค่ะ เป็นเรือนที่แบบดู formal หน่อยเพราะว่ามันจะมี part ของออฟฟิศด้วย
อ่า
แล้วก็จะมี part ของแบบออกแบบเอ่อนอกที่เป็นนอกไซส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความลุยมากขึ้นเลยอย่างเงี้ยเรียกว่าแบบหลากหลายสไตล์อะค่ะ
ครับ แต่ว่าถ้าเกิด ชอบการอวยกันเองอีกแล้ว
ๆขอบคุณดีใจที่พี่ก้าวช่วย support เสมอค่ะ
คือแต่พอเป็นหน้าปัดสี sunray คือมันจะมีความเงินเงินแล้วก็เล่นแสงผมว่าเข้ากับลุคคนนี้มากเลยอ่ะ
หนูว่าใส่ได้ง่ายด้วยแล้วก็จริงๆจะใส่ออกไปเที่ยวกินข้าวปกติก็ได้แต่ออกงานก็ได้เหมือนกันก็คือครบจบ
ใช่ สายใส่สบายไหม
สบายมากคือจริงๆหนูเป็นคนที่ข้อมือเล็กมากๆแล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วแบบเอ้ยมันพอดีมือเลย
เฮ้ย เล็กกว่าเราอีกอ่ะ
ใช่หนูข้อมือเล็กหนูก็เลยหานาฬิกาที่เหมาะไม่ค่อยได้อะค่ะแต่ซึ่งใส่แล้วขึ้นเลยสวย
ครับ พอดีไปมากแล้วมันทำให้พอพอเป็นสี rose gold เข้าไปเนี่ยผมว่ามันมันขับผิวด้วย
ขับสีผิวน้องมากๆคือขาวแล้วก็คือขาวขึ้นไปอีกก็
ใช่ค่ะ
นี่ตรง
ดูแบบ ดูแพงอ่ะ
โอ้ย
ดูเรียบหรูดูแพงมาก
เมื่อกี้เราก็บอกว่าเอาจริงผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากไปพี่ก็อยากไปมากแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปเผื่อบอกพี่โตว่าผมว่า พี่โตยังไม่สนใจผมเหมือนเดิมนะครับ
ไม่สนใจ มาแล้วฉันก็หัวมาแล้ว
เมื่อกี้ผมบอกว่าก้าวไปแล้วผมผมอยาก
ผมก็อยากไปด้วย
ผมอยากไปทำคลิปดูโรงงานที่
จะมีโอกาสไหมเอ้ยมีแต่คนอยากไปอ่ะพี่ก็ไป
เดี๋ยวผมไปพร้อมพี่ตั้มได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างเล่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
จะบอกว่าคนที่ชอบมากพิเศษเป็นพิเศษก็คือพี่โอ พี่โอนี่อินนาฬิกามากเดินเข้าไปดูทุกซอกทุกมุมว่าเขาเก็บอะไรกันยังไงแบบอะไรตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนชอบกลไกถูกไหม
เขาชอบมากจนแบบบางทีเราก็แบบเอออะไรอ่ะพี่โอสอนหนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออชีแบบว่าอินมากๆตัวหนูก็คือหนูชอบชอบที่ความ โรงงานเขามีความแบบเขาเป็นกันเองหมายถึงว่าเราเราเราเข้าไปดูแล้วก็จะมีแบบเหมือนพี่ๆช่างซ่อมช่างแบบว่าสร้างนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เป็น watchmaker ใช่ไหม
watchmaker ใช่ค่ะเขาเขาค่อนข้างละเอียดแล้วก็เนียบมากๆในแต่ละแบบ detail ของนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ความรู้เราดีมากๆเลย
เดี๋ยวรอบหน้าพาเจนไปด้วย
ไปด้วย
มากเลยเดี๋ยวฝากฝากคุณอาร์ม brand manager เราไม่ฝาก
แซวแซวแซวแล้วก็วันนี้น่าจะประมาณนี้ที่เรามาแนะนำของรุ่นใหม่ให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับสุดท้ายดีกว่าอยากให้ฝากอะไรถึงถึง Longines หน่อยครับ เอาจากเจ้าบ้านก่อนละกันเจ้าบ้านให้ก้าวก่อนเลย
เก้า ก็ฝาก Longines ด้วยนะคะ จริงๆก็เป็น Conquest Pop-up ตอนนี้นะคะ ก็มีอยู่ที่เอ่อเซ็นทรัลชิดลมนะคะ แล้วก็จะเป็น pop-up ที่ A Day in Life นะคะ อยากให้ทุกคนเข้ามาดูมากๆ เพราะว่ามันมีหลากหลายสี แล้วก็ขนาดหน้าปัดนะคะ มีหลายขนาดมากๆ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้เขาดูแบบเจาะจงสำหรับคนรุ่นใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าราคาเข้าถึงง่าย สีน่ารักขนาดนี้แล้วไม่ช็อปไม่ได้ค่ะ คนมีหนึ่งเรือน
โอ้โห วันนี้ถ้าเกิดซื้อนะครับมีมีเป็นแก้ว tumbler ให้กลับบ้านกันไปด้วย
อุ้ยจริงเหรอคะ
เป็นความพิเศษด้วย
หนูไปขอพี่โตได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้ วันนี้ พี่โตแบบ
โดน
สะดุ้งทั้งวันเลยนะฮะ
ไม่กล้าจีบอะไรแล้วนะกลัวสำลัก
เจนล่ะวันนี้ไม่อยากจะฝากถึง Longines หน่อยไหมครับ
ค่ะก็รู้สึกว่าคอใหม่เนี่ยอย่างที่พี่ก้าวพูดไปคือพูดครบทุกอย่างแล้วก็คืออยากจะฝากเพราะว่ารู้สึกว่าคอใหม่เนี่ย ทุกวัยเข้าถึงได้ใส่ได้แล้วสีคือน่ารักมากเข้ากับปีนี้มากๆเลยค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
โอเคนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่ฝากผลงานหน่อย มีอะไรยังไงบ้างตอนนี้เมื่อไหร่ยังไง
หนูก่อนเหรอ
โอเคก็คือวันนี้นะคะ ก็ตอนสองทุ่มครึ่งนะคะ ก็ฝากดูบนพระจันทร์มีกระต่ายด้วยนะคะเอ่อช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะทุกคนก็ใครที่รอดูตอนต่อไปอยู่ก็อย่าลืมกดดูนะคะทุกคนแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ช่องวันดีค่ะ แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ฝากกันมากๆเลยนะคะ ก็เป็นซีรีส์กับน้องเจนนะคะ รับรักออกแบบนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีในปีนี้แหละ on air นะคะ แต่ว่ายังไม่บอกกำหนดการนะคะ แอบอุบไว้แล้วก็อาจจะมีแบบว่า pilot สองนะคะ เตรียมชมกันได้ยาวๆเลยค่ะ
โอเคนะครับเจนครับ
ค่ะของหนูก็ฝากเรื่อง Netflix นะคะสงครามส่งด่วนค่ะก็ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะฝากด้วยค่ะแล้วก็ฝากซีรีส์ของเราสองคนด้วยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ญี่ปุ่นกันด้วยก็ตื่นเต้น
ใช่เดี๋ยวจะไปแล้ววันที่แปดนี้
ว้าว
ไปยาวเลยแบบสองอาทิตย์ฝากชมฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ก็คือมางานนี้เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวไปต่อเลย
ใช่ค่ะ
โอเครอรอติดตามไม่ใช่แค่ดูซีรีส์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามด้วยว่าจะใส่ใส่นาฬิกาเรือนไหนเดี๋ยวต้องมีคนไปแคปแล้วแบบวันนี้ก้าวใส่เรือนนี้แน่นอนเลยแบบนี้
ดีเลยค่ะอย่างนั้น
นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้ด้วยนะครับเจนอยากจะฝากอะไรเป็นภาษาจีนไหมครับ มา
哦，yeah，ก็呃，希望大家喜欢这次的活动，这是我第一次跟姐姐雪碧姐姐来这里，就呃以后哎蛮好， <laughs> 所以以后希望我们可以再出去更多的活动，跟你们见面。นะคะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับสองสาวด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ Conquest Pop-up นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณซื้อสินค้าภายในงานนะครับจะได้เป็นกระบอกน้ำเก็บความเย็นสกรีนโลโก้ดีไซน์เท่ๆเลยนะครับแล้วก็ฝาก แฮชแท็ก Conquest Pop-up Central ชิดลมแล้วก็ Longines Thailand ด้วยนะครับ Longines กันได้เลยนะครับ และขอเรียนเชิญนะครับ Marketing Director จาก Longines อีกหนึ่งท่านขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ เดี๋ยวขอให้ ผมผมขอขอขออนุญาตด้วยครับ